มาสาวๆทำความรู้จักผู้ชายคนนี้มากขึ้น อย่าเพิ่งดับไฟอยู่กับผมจะให้สัญญาณนะฮะ ไปดูกัน
เชิญค่ะ
เล่านิสัยของตัวเองใช่ไหม <laughs> ผมก็จะเป็นคนที่แบบว่าขี้เล่นดูแบบทะเล้นเล็กๆเวลาแบบว่าอยู่กับใครอย่างเงี้ยชอบหัวเราะชอบแบบว่าทำให้คนอื่นมีความสุขชอบแหย่ชอบเล่นมุกเล่นมุกอะไรเหรอเล่นมุกเสี่ยว <laughs> ก็เหมือนกับว่าเวลาเจอเพื่อนอย่างงี้ใช่ไหมก็จะชอบแซวไงพอเดินเดินผ่านไปปุ๊บเขาบอกว่าเห็นเธอเป็นอาหารตา แล้วเมื่อไหร่เธอจะเป็นอาหารหัวใจ เป็นอย่างเงี้ยชอบเล่นมุกเสี่ยวแล้วแบบว่าชอบคิดคำมาปุ๊บแล้วก็ชอบไปตั้งแคปชั่นใน Facebook Instagram อย่างงี้จะมีแฮชแท็กเป็นของตัวเองแฮชแท็กแบบเสี่ยวสไตล์อะไรอย่างงี้ก็เป็นแฮชแท็กที่แบบว่ามีเพื่อนหลายคนไงมาถามผมเฮ้ยอยากได้มุกว่ะขอแบบมุกเสี่ยวสักมุกได้ไหมเราก็บอกไปว่าเข้าไปใน ไอ จี นะแล้วก็ไปดูแฮชแท็กเสี่ยวสไตล์นะ แล้วก็กดเข้าไปดูแล้วเลือกมาเลยเอามุกไหนก็ได้ให้มุกทั้งหมดนี่คือคิดเองเลยนั่งคิดปุ๊บได้ก็จดนั่งคิดได้ก็จดเช่นชีวิตผมชอบมีคนมากดไลค์แต่ยังไม่มีใครผ่านมากด love นะแจ๊ะ <laughs> มีมุกหนึ่งก็เรื่องหน้าตาพี่ยอมแพ้เรื่องรักแท้พี่สู้ตายแล้วก็นะจ๊ะ <laughs> ฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟอยู่นะครับถึงใจผมจะไม่ดังเท่าลำโพงแต่ถ้าลองคบกับผมเธอจะไม่อยู่เพียงลำพังแน่นอนนะจ๊ะ อย่าเพิ่งปิดไฟผมนะครับ
มุกแกมาไม่ทันซะแล้ว
เอ อมาไม่ทัน้นะแจ๊
โอ ย นะแจ๊
เพราะตอนนี้เหลืออีกสองคนนะแจ๊
แล้วก็ไม่รู้นะแจ๊ว่าจะอยู่หรือไปแจ๊
หนุ่มโสด
ครับ
นั่นคือไลฟ์สไตล์ของคุณคุณทำงานหนักคุณมีเรื่องรับผิดชอบมากมายแต่ยามว่างยามเล่นคุณก็เรียกได้ว่าติงต้องเต็มที่ว่าอย่างนั้น <laughs> สนุกสนานเฮฮากับชีวิต
คือนั่งอยู่เฉยๆแล้วมันก็จะคิดขึ้นมาได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับเหมือนกับว่าผมชอบแบบคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมจ้ะจ้ะจ้ะ
ก็เขาก็มีมุมน่ารักน่ารักในแบบของเขาแหละ
จ้ะ
ก็พอรู้จักเขามากขึ้นก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้ก็เป็นคนขี้เล่นสนุกสนาน
ห้า
แม้ว่าจะไม่มีใครเอาเลยก็ตาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกสองคนก็ไม่แน่นะ
อ่าไม่รู้บอกไม่ได้หนุ่มโสดคุณอาจจะ black out ก็ได้แต่คุณอยากจะบอกอะไรพวกเธอก่อนไหมฮะคุณอาจจะเดินกลับบ้านลำพังเหมือนที่คุณมาลำพังเหมือนเดิม
ครับ ก็เหมือนกับว่าที่ผมทำงานหนักหรือทำธุรกิจอะไรตอนนี้โดยที่ผมยังเพิ่งเรียนจบก็เพราะว่า ผมอยากให้คนที่อยู่ข้างๆผมสบายมีความสุข
อืม
ครับผมก็เลยแบบว่าอยากสำเร็จในอายุยังน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
แต่ว่าผมก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าเครียดเคร่งอะไรอย่างงี้แต่ถ้าบอกว่าเรื่องความรักอะไรอย่างงี้ผมก็จะแบบว่าปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเนี่ยครับ
อืม
โอ
ครับ
ครับ
้
อ่ะ
เพราะฉะนั้นสองสาวที่เหลือคุณต้องตัดสินใจแล้วนะฮะ โดยไม่ต้องสนอะไรทั้งนั้นครับโดยไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแบ็คเอาท์หรือเขาจะน่าสงสารคุณไม่ต้องสนนั่นไม่ใช่หน้าที่ของคุณเลยนะฮะทั้งสองสาวคุณฟังให้ดีนะฮะถ้าชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ เป็นอีกครั้งในซีซั่นเก้าที่ผมต้องประกาศว่าผู้ชายคนนี้ black out โอ้พ่อหนุ่ม
หล่อขนาดนี้ยังโดนแบล็คเอาท์ผู้ชายโสดไม่มีใครมาสมัครรายการกูแล้ว
บอกอะไรกับทั้งสามสิบคนที่ดับไฟคุณหน่อยครับหนุ่มโสด
เนื้อคู่ของผมอาจจะไม่อยู่ในนี้ก็ได้นะครับ
เออ
โอเค
ครับ
อ่ะพี่มั่นใจอย่างนั้นเนื้อคู่ไม่มีไปหาเนื้อขี้เอาข้างนอก
ไปเลยครับขอบคุณที่มาร่วมกับเราครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ต้องอยู่แบบนี้ไปอีกนาน คิดคนเดียวอีกนาน คนที่ห่วงใยมันจะมีใช่ไหม ต้องทนและก้าวต่อไปกับใจที่ลอยออกไป
รู้สึกยังตื่นเต้นอยู่เลยครับ เขาอาจจะไม่ชอบอะไรในตัวเรา อายุมั้งครับ อายุน้อยเกินไปอย่างเงี้ยครับ ก็บางทีคนอายุน้อยอาจจะแบบว่าไม่ได้ดูแบบเด็กเสมอไปอย่างเงี้ยครับ
แม่
อะไรอะพ่อ
ตายไปหนึ่งแล้วเนี่ย
โอ๊ย
แล้วหลังสตูเนี่ยเรามีสุสาน
สุสาน ผู้ชายโสดเหรอ
สุสานผู้ชายโสดที่ black out ในซีซั่นนี้ตอนนี้เต็มทุกหลุมแล้วแม่
นี่
แล้วปัญหาคือตอนนี้อ่าหนุ่มโสดตอนนี้ใบสมัครร่อยหรอละ
ไม่กล้ามาแล้วอ่ะ
เพราะว่าไอ้พวกสมัครมาถอนใบสมัครคืนไปเยอะแล้วล่ะ เหตุการณ์วิกฤตแล้วว่ะแม่
คิดดูดิหน้าหล่ออย่างกับโป๊บธนวัฒน์ยังแบ็คเอาท์อ่ะ
งั้นเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเดี๋ยวพ่อออกมาเอง
เอาไงอ่ะ
ซึ่งไม่ใช่ black out นะถ้าเกิดเขารู้ว่าฉันจะออกมานะไม่มีใครมาเลย
เป็นไร หน้าไทยๆอาจจะไม่ใช่ตัวเขาอาจจะเล็กไปอาจจะไม่โดนสเปคคุณ
เออ อ่าลองเปลี่ยนสไตล์ดู
เออเปลี่ยนแนวเลยอะ
คนนี้น่าจะได้นะ
เฮ้ยขอร้องเลยนะถ้าตัวนี้แบ็คเอาท์อีกเนี่ยไม่มีรายการจะทำกันแล้วนะ
<laughs> ลองดูอาจจะดีหนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดความบันเทิงของ Take Me Out สักตอนอย่าลืมนะคะกด subscribe ตรงนี้ด้วยค่ะ
และความสนุกสนานแบบ uncensored มากมายแต่จะถ้าจะเข้าถึงได้ต้องกด subscribe เท่านั้นครับ
เชิญเลยค่ะ